สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ
วันนี้เป็นวันพุธที่ 3 ธันวาปี 25 ค่ะ เรามาอัปเดตส่งกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ต100 กันเช่นเคยนะคะ วันนี้เซ็ตเรา 3 วันดี 4 วันไข้ค่ะ เดี๋ยวบวกเดี๋ยวโดนเทอยู่เช่นนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้หลุด 1,250 จุดค่ะนำทีมโดย Advance เช่นเคยค่ะ 308 บาท วันนี้โดนเทมาพร้อมกับตลาด 4 บาท แต่ในความโดนเทก็ยังไม่ได้แบบหลุดมาถึง 300 บาท แล้วก็ลงมาแตะถึงแนวรับสำคัญของเรา 270 บาททรงนี้นะคะ เราให้เป็นแนวรับสำคัญวัดใจค่ะ จะกลับตัวเป็นขาลงหรือเปล่า แล้วก็ AEON ค่ะ ยังปริมๆเหมือนกัน 96 บาท 25 สตางค์ ราคาก็โดนเทลงมาตั้งต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งโซน 90 บาทนิดๆถึง 100 ต้นๆ หลุดมาเมื่อไหร่ก็คือ 90 บาท แล้วก็ 80 บาทยังรอ AEON อยู่นะคะ แต่ถ้ามาทรงนี้ไปต่อ next station แนวต้านที่เขาจะต้องผ่านไปให้ได้ก็คือ 118 120 บาท ด่านนี้นะ ที่พยายามจะยกไฮแล้ว แต่ไปไม่ได้ค่ะ โดนเทรูดลงมาตั้งต้นใหม่เช่นนี้นะคะ แล้วก็อมตะค่ะ 16 บาท 70 สตางค์ ราคาก็ชะลออยู่เป็นอาทิตย์แล้ว ยังบวกไปไม่ได้ค่ะ ถ้าผ่านไปได้รอบนี้ก็คือแนวต้านที่โซนนี้ค่ะ 18 บาท เพื่อยกไฮมาแตะอดีตแนวรับเดิมเราให้เป็นแนวต้าน 20 บาททรงนี้นะคะสำหรับอมตะจะย่อพุ่งต่อยกไฮไปได้หรือเปล่า จะเป็นทรงเดียวกันกับ AOT หรือเปล่านะคะ เพราะว่า AOT เนี่ยเราเฝ้ารอมานานและแล้วเขาก็บวกพุ่งขึ้นมาแล้วค่ะ ยกไฮขึ้นมาดีดตัวไม่ทำนิวโลแล้วก็ยกไฮขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย ผ่านด่าน 44-45 บาทของเรากำลังจะมุ่งหน้ามาแตะแนวต้านด่านสำคัญอดีตแนวรับเดิมทรงนี้นะคะสำหรับ AOT ค่ะ ไม่ไกลเกินเอื้อมวันนี้ก็ชูแขนมาเหมือนกัน 48 บาท 75 สตางค์นะคะ มาต่อกันที่ AP ค่ะ 8 บาท 60 สตางค์ตัวนี้ก็กำลังจะฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน 9 บาท Next Station ถ้าผ่านไปได้ก็คือ 10 บาทโซนนี้ ด่านสำคัญด่านวัดใจจะยกไฮไปต่อได้หรือเปล่าสำหรับ AP เพราะว่ารอบนี้ไม่หลุดทำนิวโลนะคะ ส่วน Aurora ค่ะ 14 บาทโดนเทลงมาทีละนิดเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่หลุดค่ะทุกคน ไม่แน่ค่ะ ทรงนี้หลายรอบมากๆ เหมือนจะหลุดแต่ก็ยังลงมาไม่ได้ ถ้ารอบนี้ยังโดนเทต่อก็คือ 13 บาทต้นๆโซนนี้แล้วก็ตั้งต้นใหม่ 11 บาท 80 ถึง 12 บาทนะคะ แล้วก็มาดูบ้านปูค่ะ 4 บาท 98 สตางค์ฮึดสู้อีกรอบหนึ่งนี่หลายรอบมากๆนะ แนวต้านที่ 5 บาทเนี่ย พยายามจะยกไฮไปให้ได้ แต่ยังไปไม่ได้ค่ะ ถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยบ้านปูเขาสู้มาตั้งแต่ในช่วงกลางปีนี้นะ เดือนพฤษภารอบที่ 1 แล้วก็โดนเทลงมาแตะอีก 4 บาท บวกพุ่งขึ้นมาอีกรอบที่ 2 เดือนกรกฎาสิงหา 5 บาท แล้วก็พยายามจะไปต่อให้ได้ในเดือนกันยา 5 บาทอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็โดนเทลงมาแต่ยังมาไม่ถึง 4 บาทค่ะทุกคน พุ่งไปต่ออีกรอบหนึ่ง 5 บาทนะคะ แล้วก็ย่อลงมาอีกที่เดิม แนวรับทรงนี้ แล้วก็ดีดตัวพุ่งขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะสำหรับบ้านปูค่ะฮึดสู้หลายรอบมากๆนะคะ next station ก็คือ 6 บาท แล้วก็ด่านหิน 8 บาททรงนี้ด่านวัดใจจะยกไฮไปต่อไหวไหม แล้วก็ BBL ค่ะ 165 บาท 50 สตางค์ตลาดหุ้นไทยเราโดนเทนิดหน่อยนะ แต่ว่าหุ้นในกลุ่มแบงก์ยังยกไฮไปต่อบวกเขียวสดใสค่ะ ใกล้จะมาแตะแนวต้านปิดจ็อบในระยะสั้น 170 บาทต้นๆโซนนี้แล้วนะคะสำหรับ BBL ลงมาพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งก็บวกขึ้นไปแล้ว แล้วก็ BCH ค่ะ หลังจากที่โดนกระหน่ำเทลงมาพักเหนื่อยโซนแนวรับของเราเนาะ 10 บาทนะคะ แล้วก็มีหลุดมาด้วย 9 บาท 75 สตางค์หลายรอบมากๆนะคะ ตอนนี้ก็บวกอยู่โซนแนวรับเดิมของเรา 10 บาทค่ะ next station ถ้าผ่านไปได้เขาก็จะมาเจออดีตแนวรับเดิมเราให้เป็นแนวต้าน 12 บาททรงนี้นะคะสำหรับ BCH ค่ะ แล้วก็ BCP ค่ะ ยังอยู่โซนเดิมแล้วก็ BDMS โดนเทนิดหน่อยนะคะ รวมถึง BH โดนมาแล้วค่ะ หลุดมาแล้ว 170 บาทวันนี้นะคะ เดินทางสวนกับหุ้นในกลุ่มแบงค์นะ สังเกตดูเรามีหุ้นเหลื่อมล้ำให้ฝึกทำเป็นการบ้านนะคะทุกคน รอลุ้นค่ะ ถ้าหลุดมาแตะถึง 150 แล้วก็ 130 บาทเมื่อไหร่ worst case ของเรา 120 บาททรงนี้ยังรอ BH ต้นรอบอยู่นะคะ วันนี้ BLA ชะลอค่ะ 19 บาท 30 สตางค์ BTG ก็อยู่ที่เดิม BTS โดนเทนิดหน่อย แล้วก็ CBG ยังไปต่อไม่ได้เหมือนกันนะ ตัวนี้ยังถือว่าต้นรอบของเราอยู่นะคะ หลังจากลงมาแตะแนวรับสำคัญของเรา 40 บาทค่ะ เด้งขึ้นมานิดหน่อยนะ ทีนี้ถ้าไม่ผ่านด่าน 50 แล้วก็ 60 บาททรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะลงมาที่เดิม 40 บาททรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะสำหรับ CBG ในระยะสั้นค่ะ แล้วก็ Centel ค่ะ ยังชะลออยู่เหมือนกัน Com7 หลังจากโดนเทลงไปก็ยังไม่ได้หลุดแบบมาถึงทรงนี้นะ ตั้งต้นใหม่เนี่ย 16-17 บาทนะคะ ยังปริ่มๆอดีตแนวต้านเดิมทรงนี้อยู่นะคะ ถ้าชะลอแค่นี้แล้วไปต่อ รอลุ้นเขาจะดีดตัวพุ่งไปต่อไหวไหมนะ 28 บาททรงนี้เพื่อยกไฮมาแตะที่ 30 บาทค่ะสำหรับ Com7 นะคะ แล้วก็ CPO ค่ะ 43 บาท 75 สตางค์ลงมาได้เลยนะคะ ยังปริ่มๆเหมือนกัน รอลุ้นเหมือนกัน 38-40 บาท worst case ของเรานะคะ แล้วก็ CPF ค่ะ 20 บาท 50 สตางค์ ราคาปริมๆโซนแนวรับสำคัญของเราแล้วนะคะ 20 บาททรงนี้ลงมาได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับสำหรับ CPF Delta ค่ะ โดนเทมานิดหน่อย ยังอยู่กรอบบนนะ ปล่อยไปก่อนแล้วกัน EGCO ค่ะ บวกมาทีละนิด 114 บาท กำลังจะฮึดสู้ขึ้นมาแตะแนวต้านที่ 118 120 128 130 บาท แล้วก็ best case ที่เขายก high ขึ้นมา 140 บาททรงนี้นะคะสำหรับ EGCO ค่ะ ไม่หลุดนะคะ แล้วก็ GPSC ค่ะ 35 บาทยังอยู่ที่เดิมกราฟค่ะทุกคน ดีใจมากๆที่กราฟโดนเทลงมาหลุดที่ 40 บาทลงมาแล้วนะคะกำลังจะมุ่งหน้ามาแตะที่ 37-38 บาทค่ะ คือตัวนี้เราทำการบ้านไว้นานมาก และก็ไม่ผิดหวังที่เราอดทนรอเขาโดนเทล่วงลงมา คือเราตีแนวต้าน 47-48 บาท ไว้เป็นแนวต้านสำคัญ แล้วเขาไปต่อไม่ได้ แล้วเขาก็หลุดร่วงลงมาเช่นนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเลยค่ะสำหรับกราฟในรอบนี้นะคะ ส่วนการกุลค่ะยังชะลออยู่แล้วก็ฮาน่าก็โดนเทลงมาเรื่อยๆเหมือนกันนะคะโฮมโปรก็อยู่โซนนี้ IRPC ยังแตะอยู่ที่ 1 บาทได้อยู่ โอ้โห KBank บวกมาแล้วแตะแนวต้านที่ 190 บาทของเราเป็นที่เรียบร้อย ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ วันนี้ก็บวกเขียวอีกกำลังจะมุ่งหน้ามาแตะที่ 200 บาททรงนี้แล้วนะคะ ส่วน KCE ค่ะ วันนี้เดินทางสวนกันกับ HANA แล้วก็ Delta นะคะ แต่ตัว KCE เนี่ยเขาลงมาย่อดูซิว่ารอบนี้จะย่อเพื่อไปต่อมาแตะที่ 25-26 บาทแล้วไปต่อไหม แต่ถ้าหลุดลงมาก็จะลงมาทดสอบระดับแนวรับที่ 20 บาททรงนี้ อย่าให้หลุดแนวรับสำคัญของเรานะคะ ถ้าหลุดนี่คือมีโอกาสตั้งต้นใหม่เหมือนกัน 13.80 บาทถึง 14 บาทต้นๆ KKP ยังอยู่ที่เดิมค่ะ แล้วก็ KTB ยังอยู่กรอบบนเหมือนกันนะ แนวต้านสำคัญ 28 บาทค่ะ ส่วน KTC ค่ะ 28 บาท 25 สตางค์ เหมือนจะหันหัวขึ้นไปแล้ว ถ้ารอบนี้ไม่หลุด 25-26 บาท ด่านสำคัญแนวรับของเราลงมา ก็มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นมา 30 บาททรงนี้ 32 บาท เพื่อมาแตะด่านนี้ค่ะ 37-38 บาท อดีตแนวรับเดิมเราให้เป็นแนวต้านสำหรับ KTC ยังให้โอกาสเราอยู่นะคะ รวมถึง LH ค่ะ บวกมาทีละนิดเหมือนกัน แล้วก็ MK โอ้โห วันนี้หลุดไหมสำหรับ MK ค่ะทุกคน ลงมาแตะแนวรับสำคัญอดีตแนวต้านเดิมแล้วนะ ถ้าหลุดทรงนี้มาก็คือจะลงมาแตะโซนประมาณ 17 บาทค่ะ แล้วก็ตั้งต้นใหม่ที่เดิม 13.80 บาทถึง 14 บาทนะคะสำหรับ MK ยังไปต่อไม่ได้เนาะ แล้วก็มิ้นค่ะ บวกมานิดหน่อยหลังจากโดนเทไป OR ยังไม่ผ่านด่าน 14 บาทขึ้นไปได้นะ รวมถึง OSP ค่ะ 15 บาท 80 สตางค์ยังชะลออยู่นะคะ Next Station ถ้าหลุดลงมาเนี่ยก็คือนี่แหละค่ะ แนวรับทรงนี้อดีตนะคะ โซนประมาณ 15 บาท แล้วก็ที่เดิม 12.80 บาทถึง 13 บาทค่ะ แต่ถ้าย่อทรงนี้ไปต่ออดีตแนวต้านเดิมสั้นๆ 17 บาท เพื่อยกไฮมาแตะที่ 19 บาททรงนี้แล้วไปต่อนะคะสำหรับ OSP แล้วก็ส่วนปตท.ค่ะ 31 บาท 25 สตางค์ ราคาก็ยังไม่ได้วิ่งนะ ยังมาไม่ถึงแนวต้าน 32 บาทได้เลยนะคะ ใจเราอ่ะอยากจะให้หลุด 30 บาทลงมาที่ 27 บาท รับเราอีกสักครั้งหนึ่งรวมถึงสผ.ด้วย ยังเกาะอยู่โซนแนวต้าน 108 110 บาทของเราค่ะ ยังไปต่อไม่ได้เหมือนกัน ใจเราก็รอลุ้นเหมือนกันลงมารับเรา 100 ต้นๆ อีกสักครั้งหนึ่งนะ GC ยังอยู่โซนนี้ค่ะ แล้วก็ส่วน QH บวกมานิดหน่อยหุ้นราช แตะ 30 บาทแล้วหรือยัง วันนี้แตะแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวันที่ 2 แล้วค่ะทุกคน ขึ้นมาแตะแนวต้านที่ 30 Next Station 32 บาททรงนี้จะยกไฮมาแตะ 34 บาท แนวต้านด่านสำคัญหรือเปล่านี่ จะถึงเวลาหุ้นใน sector นี้กลับตัวเป็นขาขึ้นได้แล้วอย่างวันนี้ RCL ก็ขยับปรับขึ้นมาแล้วนะคะ หลังจากที่ลงมาพักเหนื่อย 25 บาท แล้วก็มีแรงซื้อกลับคืนมากำลังจะมุ่งหน้ามาแตะโซน 28 บาท แล้วก็ 30 บาทต้นๆ อีกครั้งหนึ่งแนวต้านสำคัญสำหรับ RCL ค่ะ ถ้ารอบนี้ไปต่อก็มีโอกาสวิ่งสวย แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวพักเหนื่อยที่เดิม 25 บาท แล้วก็แนวรับสำคัญทรงนี้ค่ะ 22 บาทนะคะสำหรับหุ้นใน sector นี้ สวัสด์โดนเทนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ SCB ค่ะ ยังกดไม่ลงบวกเขียวพุ่งขึ้นมาอีกรอบนึงแล้ว เราอุตส่าห์ว่าลุ้นเหมือนกันเขาจะหลุดไหม จะหลุด 120 บาทลงมาแตะโซนประมาณ 100 ต้นๆ หรือเปล่า ยังไม่ลงมานะ ช่วงนี้หุ้นในกลุ่มแบงก์ยังบวกเขียวสดใสอยู่ค่ะกำลังจะมุ่งหน้ามาแตะ 140 บาท แนวต้านด่านสำคัญของเรานะคะสำหรับ SCB เนาะมาต่อกันที่ปูนใหญ่ค่ะ SCC 188 บาท หลังจากที่พยายามจะผ่านด่านนี้ขึ้นไปให้ได้ก็โดนเทลงมาทำโลอยู่ที่ 179 บาทนะคะ Next Station ถ้าหลุดก็คือทรงนี้ค่ะ 150 บาท แล้วก็ 120 บาทต้นๆ หลุดมาเมื่อไหร่ 100 บาทต้นๆ ทรงนี้ยังรออยู่นะคะสำหรับ SCC แต่ถ้าจะย่อแค่นี้ไม่แน่นะ ไปต่อนะคะ ก็อาจจะมาแตะอดีตแนวรับเดิม 200 ต้นๆ แล้วก็ 230 บาททรงนี้เพื่อมุ่งหน้ามาแตะโซนด่านหินด่านสำคัญ 250 บาทค่ะ แนวต้านวัดใจของเรานะคะ แสนสิริยังบวกนิดหน่อย แล้วก็ศุภาลัยบวกมานิดนึงนะคะ วันนี้หลังจากที่ลงมาทดสอบระดับทรงนี้เนาะ 15 บาท 80 ถึง 16 บาท ย่อแต่ไม่หลุดนะคะ ตอนนี้รอลุ้นค่ะ จะยกไฮมาแตะที่เดิม ทรงนี้แล้วดีดพุ่งมาถึง 20 21 บาท แล้วไปต่อไหวไหมนะคะ รอลุ้นงบตลอดทั้งปีเนาะ STGT ก็ค่อยๆ ขยับปรับขึ้นมาเหมือนกันค่ะ ตัวนี้นี่ ผ่านด่านนี้ขึ้นมาได้แล้วนะกำลังจะมุ่งหน้ามาแตะแนวต้านที่ 10 บาทค่ะ ถ้าผ่านไปได้ก็มีโอกาสมาปิดจ็อบในระยะสั้นเหมือนกัน 12-13 บาทนะคะสำหรับ STGT เนาะติดล้อค่ะ ราคาชะลอก่อน XD ขึ้นนิดหน่อยรวมถึง Tisco ด้วยยังอยู่ที่เดิม แต่ TLI โดนเทลงมาทีละนิดแล้วนะคะ แต่ทรงนี้แล้วค่ะ อดีต แล้วก็รอลุ้นถ้าหลุดนี้ก็คือ 8 บาทต้นๆ ตั้งต้นใหม่เหมือนกัน 6 บาท 50 สตางค์ค่ะสำหรับ TLI แล้วก็ TOP ค่ะ บวกมานิดนึงเหมือนกัน ไม่หลุดนะคะ ตัวนี้พยายามจะฮึดสู้เพื่อวิ่งมาแตะโซนนี้ค่ะ 40-42 บาท อดีตแนวรับเราให้เป็นแนวต้านสำคัญนะคะ True โดนเทนิดหน่อยแล้วก็ TTB ยังกดไม่ลงเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ชูแขนมาแตะโซนนี้เนาะ2 บาทของเราชะลออยู่นะคะ แต่ก็ไม่แน่ถ้าผ่านไปได้ วิ่งสวยเหมือนกันนะคะหุ้นในกลุ่มแบงค์เนาะ TU ยังอยู่โซนนี้ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายหุ้นไทยด้วย WHA ค่ะ3บาท 24 สตางค์ยังไปต่อไม่ได้ก็ชะลออยู่นะคะสำหรับ WHA ค่ะ
และก่อนจบคลิปในวันนี้ค่ะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ